วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกระบอกนี้กันนะครับ ก็ อันนี้เป็นปืนของ เรียกว่าอะไร น้องที่เป็นลูกค้าที่เป็นลูก train ผมเนาะ อันนี้ก็จะเป็นปืนเรียกว่า custom เกือบทั้งกระบอกแล้วกันนะครับ ก็คือ อันเนี้ยคอนเซปต์ของน้องเนี่ยที่ผมตั้งไว้ก็คือมันจะเป็น Limcat สีเงินนะครับล้วนเลยก็คือ เอาไว้น้องคนนี้จะเอาไว้ผมเซตไว้ให้น้องไว้แข่ง IPSC นะครับตัวนี้ก็ คือน้องคนเราเนี่ยจัดสเปคของมาเองทุกอย่างเลย ก็คือจะขึ้นจากของแต่งทั้งหมดเกือบทั้งหมดเนาะไม่ได้ทั้งหมดละกัน ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ากระบอกนี้ผมทำอะไรไปบ้างนะครับ ก็โอเค มาเดี๋ยวดูกันเลยนะครับ อึ๊บ ตัวนี้ทำค่อนข้างสุดมากๆนะครับ แล้วตัวนี้นก Limcat ตอนนี้หายากแล้วนะครับ ก็คือน้องก็ยังหามาได้เนาะเป็นนกสับ Limcat ตรงๆเลย อ่ะดูครับชุดบนนะ ชุดบนเนี่ย ศูนย์หน้าเนี่ยผมใช้เป็นให้น้องใช้เป็นของคาวๆเนาะ แล้วก็ศูนย์หลังใช้เป็น AAP นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น fiber optic สีเขียวเนาะมันจะได้เข้ากับตัวสไลด์ที่เป็นสีเงินเงานะครับ แล้วก็ชุดแน่นอนชุดเรือน hop เนี่ยใช้เป็นของ AM นะครับ แต่ว่าเซิร์ฟอัพ hop ไม่ได้ใส่เป็นของนายบอลเนาะใช้เป็นของเดิมเลยนะครับ แล้วก็ท่อรีดเนี่ย ใส่ของ PDI 6.01 นะครับ ก็คือตามคอนเซ็ปต์ปืน PSC ปกตินะครับ ยาง hop เนี่ยรู้สึกว่าน้องได้ปืนจากปืนมือสองมาแล้วมันล้มกันก็คือเป็นยาง hop ของเสือซิ่งเนาะกันเป็นของไทยนะครับ แล้วก็ท่อนอกเนี่ยใช้เป็นของ 5KU ที่เป็นตัวสีเงิน นะครับ แล้วก็ guide rod เนี่ย ใช้เป็นของ คาวๆ RM1 นะครับ แล้วก็ Spring Recoil ใช้ของคาวๆเหมือนกันเป็น RS1 ส่วนยาง buffer ก็ ตอนนี้ได้ลองเอาของลูกผมได้ลองให้น้องเอาของลูกี้มาใส่เนาะ ผมก็เลยจะจัดเซตเป็นของ เรียกว่าไง ตัว Recoil Buffer ใช้เป็นของ Lucky Airsoft เนาะเป็นรุ่นยางนะครับ ทีนี้ชุดสูบเนี่ยก็จะเป็นขาวๆยกชุดเลยนะครับ ก็จะเป็นรุ่น ขาวๆรุ่น B01 นะครับ B01 เนี่ยจะเป็นรุ่น O-ring แล้วก็ลูกสูบเนี่ยใช้เป็นของขาวๆแต่เป็นรุ่นที่บอก เพราะบอกว่าเป็นรุ่นที่ใช้กับปืนใช้กับระบบ HPA นะครับ แต่ผมว่าการใช้งานจริงก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะครับกับตัวชมพูแต่ก่อน แล้วสปริงสูบใช้ของขาวๆเป็น 180%เนาะ แล้วก็ hammer pad ครับก็ AAP นะครับเหมือนเดิม ก็ประมาณนี้ ชุดบนก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ครับผมเซตประมาณนี้ นะ ก็คือประมาณนี้เซตให้ recoil มันนิ่งๆครับ แล้วก็ชุดล่างอันนี้ ตรงคอนเซปต์ก็คือชุดล่างเนี่ยจะใช้เฟรมกลางเป็นตัวเอสรุ่น Limcat นะครับ จะได้ตรงคอนเซปต์กับปืนเนาะ แล้วก็ ชุดยิงเนี่ยแน่นอนนกสับก็เป็น AM อยู่แล้วเป็นตัว Limcat ที่ว่าตอนนี้หายากๆกันนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เดี๋ยวลูกกี้จะเอาเข้ามาแล้ว ตอนนี้เขาคงเปิด pre-order อยู่นะครับ ซึ่งตรงนี้ในไทยมันไม่มีของใหม่เลยเพียงแต่ของมือสอง แต่นี่รู้สึกว่าน้องน่าจะได้ของมือสองมาที่แบบราคาค่อนข้างสูงมากนะครับ เพราะว่าคนเขาหากัน คือยังไงทั่วบ้านทั่วเมืองเลย คนที่เล่น Hi Capa แล้วขึ้น Limcat น่ะเขาจะหานกตัวนี้กัน เพราะว่าข้อดีของนกนี้คือมันเสียงมันจะเพราะกว่านกปกติเพราะนกมันตันนะครับเหล็กมันตันมาก อ่ะต่อมาคือชุด disconnector ไฟล็อกใช้ AM หมดเลยนะครับ แล้วก็ หมุด safe เนี่ยใช้ AM เหมือนกันนะครับ แล้วก็ safe เนี่ยยังใช้เป็นของตัวเกมรีอยู่ หลังอ่อนใช้เป็น AM นะครับ ทรงดีมากนะครับ ไกเนี่ยใช้เป็นของ AIP นะครับ น่าจะเป็นตัวเก่า รุ่นเก่าแล้วไม่มีขายแล้วนะตัวต้นตัวเก่าสีแดงจะได้ตัดกับตัวปืนเนาะ คันแขวนสไลด์เหมือนกันใช้เป็นของ AM นะครับ AM เนี่ยมันจะเป็นงานที่ก็เป็นสแตนเลส เนื้อจะสวยมากนะครับ แล้วงานเก็บงานโคตรดีเลย คือ AM เนี่ยมันคือที่สุดแหละของแต่งที่เป็น Hi Capa ผมว่ามันคือเกือบๆที่สุดแล้วครับ AM Gunsmith Airsoft Surgeon หรืออะไรเงี้ยครับถือว่าสูงมากๆ แล้วก็ grip มือ น้องได้ซื้อ ของ 5KU แล้วไปสั่งทำ stripping เนาะ ค่อนข้างสวยเลยนะครับ เป็น stripping ลายมังกรนะครับ แล้วก็ปลดแม็กเนี่ยยังใช้ของตัวเกมรีเดิมที่เป็นตัวสีเงินด้านเนาะคราวนี้บอแม็กอาจจะไม่เข้าคอนเซ็ปต์นิดนึง ก็จะเป็นตัวของ Infinity นะครับเป็นตัวสีเงิน แต่ก็สวยดีนะครับ เข้ากันดี แนบสามชายใช้ AM นะครับ อ่ะ ทีนี้ก็หมดแล้ว ทุกอย่างไม่มีอะไรนะครับ ตัวนี้จะ test ยิงไม่เยอะนะครับ เพราะว่าปืนน้องค่อนข้าง มูลค่าสูงมากๆ อันนี้ผมไม่ได้ตะไบคันแขวนนะ ก็สามารถที่จะแบบดึงแล้ว แล้วก็ หาร่องให้ดีๆนะครับ หาร่องจนหอยสไลด์ แล้วก็กดลงไปเลยตรงๆปึ๊บ แล้วก็ เสียงนก ดีกว่านก AM ตัวอื่น นะครับ เสียงค่อนข้างดีกว่าตัวอื่นนะครับ ผมเซตไกให้น้องเนี่ยได้ประมาณนี้ ก็ ความ AM อ่ะมันก็ค่อนข้างตื้นอยู่แล้วนะครับ เป็นไอวันเฟรมอีก อันนี้ main spring ใช้ AP 140% นะ แต่น็อต grip ใช้ของเดิมอยู่แต่น็อต grip ใช้ของเดิม อันนี้ให้ของ 5KU นี่ของมารุอินะครับ ถ้าใช้น็อตของ 5KU เดิมๆเนี่ยใส่ไม่ได้นะครับ frame เคลื่อน แต่ตัวเนี้ยไม่เคลื่อน ไม่เคลื่อนแล้วก็แถมแนบสนิทชิดกับ frame เลยองศามันจะไม่เพี้ยนนะครับ เดี๋ยวเช็คที่อันนี้แม็กนะครับไม่มีลูกนะครับปืนเคลียร์นะครับไม่มีลูกเดี๋ยวลอง test ดูระบบดูนะครับว่าเป็นยังไง อันนี้อ่ะ ไม่กำหลัง on ยิงไม่ได้นะครับ safe เนี่ยอาจจะขึ้นยากนิดนึงเนื่องจากว่ามันเป็น safe โตเกียวโมริเนาะมันจะขึ้นแบบยากนิดนึงอันนี้เดี๋ยวอาจจะต้องแบบให้น้องไปอัปเกรดเพิ่มนะครับเนี่ยขึ้น safe กำ on ขึ้นไม่ได้นะครับกดลง โอเค recoil จะสั้นประมาณแค่นี้ นะครับ ลองยิงดูนะครับ ปล่อยมือก่อน ตัวเนี้ย ผมได้ test ความแรงไปแล้วนะครับอยู่ประมาณ345ซึ่ง ชุดลมคาวๆทุกอย่าง ผมว่าลงตัวมากๆนะครับไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะครับก็ประมาณนี้ก็คือ จบที่ประมาณนี้ประมาณความแรงที่345อันนี้ผมจะไม่ test ยิงวิถีกระสุนอะไรให้ดูเนาะให้น้องเขาไปตั้งเองนะครับผมไม่อยากไปยิงเยอะเพราะปืนมันมูลค่ามันสูงมากนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับคือความแรงอะเซตแล้วยิง test วิถีกระสุนแล้ว มัน1แม็กก็ค่อนข้างตรงนะครับระบบทำงานสมบูรณ์แบบ จริงๆผมส่งงานให้น้องไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับแต่ว่า น้องขอให้ผมไปทำคลิปรีวิวก่อนนะครับก็เลยช่างมันเถอะก็เลยให้น้อง ก็เลยถือโอกาสให้ผมมันนั่งรีวิวนะครับก็เลยโอเคขอบคุณมากครับน้อง ที่ให้พี่ทำปืนแล้วก็ ยังไงอะ ให้พี่มาลองถ่ายคลิปดูนะครับ ผมว่าสวยนะ อันเนี้ยหลายคนจะมีคำถามว่าเห็นมีคนถามในกลุ่มหลายๆคนว่าศูนย์หน้าตัวไหนดีที่สุดอันนี้ผมตอบไม่ได้จริงๆนะครับก็คือ จริงๆศูนย์หน้าผมใช้เนี่ยให้น้องใช้ของขาวๆเพราะว่ามันมีตัว มันจะมีตัวหนอนอะล็อกกับตัวสไลด์นะครับแล้วมันถอดคลายมันถอดออกง่ายแล้วมันยึดแน่นนะครับ ส่วนศูนย์หลังเนี่ยมันแน่นอนมันแล้วแต่คนจะชอบแล้วจะเอาทรงแบบ Infinity หรือทรง STI อะไรมันขึ้นอยู่กับแต่ละคนแล้วว่าจะชอบแบบไหนแต่ว่า ผมจะคงคอนเซปต์สีปืนให้เป็นประมาณนี้ของน้องเขาซึ่งชอบความเรียบๆนะครับ โอเคตัวนี้ก็จบไป1กระบอกนะครับคือตัวนี้ค่อนข้างมูลค่าก็ สูงประมาณนึงนะครับแต่ยังไม่ที่สุดนะครับมันยังขาด safe อยู่ safe เนี่ยอยากได้เป็น จริงๆอาจจะรอเป็นผมก็เชียร์ไปของคาวๆนะครับเป็นสแตนเลสที่ราคาไม่สูงเท่าไหร่แต่ว่าเป็นเนื้อสแตนเลสก็เดี๋ยวลองดูครับถ้าน้องจะอัพเมื่อไหร่ก็อาจจะส่งมาให้ผมเปลี่ยนให้ก็ได้ไม่ได้แบบไม่ได้ซีเรียสอะไรก็ คนใกล้บ้านเรือนเคียงก็มาหากันได้ตลอดนะครับ ก็ ช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยมีเวลาเหมือนเดิม แต่นี่คือน้องก็เป็นลูก น้องเป็นลูก train ผมเนาะ เขาก็ เล่นเล่นปืนเขาก็ผมก็เล่นปืนขอเล่นฟิตเนสไปผมก็เอาปืนมาให้น้องเขาเล่นน้องก็ติดใจอะชอบ จริงๆน้องขึ้นไว้หลายกระบอกแล้วก็คือมีกระบอกนี้ด้วย อันนี้ไม่เคยลงคลิปนะครับ อันนี้ก็เป็น Limcat เหมือนกันเป็นหลักแคท โอเคเดี๋ยวไว้ลงคลิปให้นะครับกระบอกนี้ แล้วก็ อีกกระบอกนึงก็คือน้องจะขึ้นเป็น Doctor Black นี่คือของคนคนเดียวกันนะ เนี่ย จริงๆตัวนี้ยังไม่เสร็จครับยังเซ็ตชุดลมได้ไม่ดีเท่าไหร่ แล้วก็เหลือ hammer pad ที่ยังไม่เสร็จนะครับ แต่ว่า เป็น Doctor Black นะครับ หมดเลย อันนี้ยังเซ็ตไม่เสร็จดีนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวกระบอกต่อไปของน้องอีกสองกระบอกเดี๋ยวผมจะคอยมารีวิวนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับเพื่อนๆที่คอยให้กำลังใจกันนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ